หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปใต้กอง ตัวห้า
เปลี่ยนสามครับ
เปลี่ยนหนึ่งสองครับตัว โอเค ถ้าเสียงหายฟังไม่ว่าสิแต่โทรศัพท์ผมได้หมดไปแล้ว หนึ่งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แม่งอุตส่าห์ชาร์จมาตั้งวันแต่สุดท้ายลืมเอาปลั๊กเสียบ โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาคู่หรือคู่เดียว
เอาคู่ครับ
โอเคครับ ออกห้าครับผมเริ่มก่อน
ชิบหายแล้ว ชิบหายเลย
จั่วครับ
กูดอกเอ็มูลตก
ไลท์ครับ skill ครับเมื่อลงชาร์จหนึ่ง จั่วหนึ่งผ่านครับ
จั่วครับ ไลท์เป็นตัวนี้ครับ จั่วครับ8,000 ตีครับ
เข้าเลยครับ
ไม่เจอ
เช็คครับเกรดสามจั่ว ไลท์ครับ skill เกรดหนึ่งครับเมื่อโดนไลท์ครับ เอามือหนึ่งใบครับเอา jumping ครับ top กล้องเลือก call หรือ soul charge call ลงเลยครับ call คนนี้ skill ครับ ลงจากมือเปิด top สอง เพอร์เพลยัดครับ หนึ่งใบไว้ใต้กล่อง14 vanguard ครับ
ให้หมื่นครับ
van ครับตีเก็บ
โอกาสครับ
โอเคครับเช็คเกรดหนึ่งครับ
พี่ครับจั่ว ไอครับ บาโซครับ ยิงอะไรวะ ไม่ ไม่ยิงเกตสองพี่
โอเคครับ
แล้วก็ตีจั่ว คอหมื่นตี
เข้าเลยครับ
ชี้แบบมาข้างครับ
เกียร์สามครับ ฟอนครับออแวน
หมื่นครับใช่20,000ครับ
ให้5,000ครับ
ผ่านแล้วครับ
แวนครับจั่ว เจซิครับ สองใบนี้ครับออก
อือฮะโอเค
ไลท์ครับ เอ็กเซล สกิลมีมือกี่ใบนะครับ ตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบครับ
คอครับแวนตีนะครับคนนี้โซชาร์จ คือแวนครับบัสหนึ่ง มือหนึ่งใบยัดโซ คอไม่เกินสองครับ แวนตี
อ่ะโนกาดครับโนกาดโนกาด
โอเค ฮิตสกิลนะครับ
คิดอ๋อโทษโทษโทษผมลืม อันนี้เป็นเท่าไหร่วะมันตีเท่าไหร่นะ
มันตี20,000ครับ
20,000อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยผมไม่กันแล้ว
73ครับ71
เช็คไม่เจอ
สกิล บาร์ เก็บมันเข้าโซ่คอการ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่ง จัมปิ้งก็ต้องคอมันลง เด้งก็ได้ปะ คอครับ เก็บเพอร์เพิล คอคนนี้ครับ สกิลเพอร์เพิลครับโดนเก็บถอด คอ
อ่ะเช็คเลยครับ
ยูแวน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี5ใบหรือมากกว่าครับบวก3,000แถวหน้า
อันนี้เช็คหรือยังครับ
เช็คไปแล้วครับ3กับ2
โอเค ผมลืมโทษที
21 แวนการ์ด
ได้ไหมเช็คครับจอดิเกอร์ครับจอกันหนึ่งใบ
คนนี้ครับบูทชาร์จ17 20,000 20,000แวนการ์ดครับถ้าแวน
25,000ครับ
โอเคครับคนนี้ครับจะไม่เข้าสิงั้นก็ตีเก็บ จิว ครับผ่าน
ส่วน ไลท์โอเวอร์ลอดครับฟอสวัน นี่ก็โซบัส10,000ตีครับ44,000ฮิตลุก ได้คอนี้ด้วย
สี่ เข้าเลยครับเข้าเลย
First check second check ฮิวดิเกอร์มีเดียม
ที่สองครับ
ที่ได้ครับพลังให้ข้าง
นี่ครับเกณฑ์หนึ่ง
บ้านหนึ่งทิ้งสอง ลุกอันนี้23 4ครับ
เข้าครับสอง
อันนี้33ตีครับ
หนึ่งไดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
33 30,000อันนี้จะเป็น 30,000 42 33ได้เดียว 5,000 47ครับ มิด
มิด ชี้ผ่านละ
มือเท่าไหร่ครับ แต่ดรอ
มือหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ โอ้ย
มือเจ็ด
จะระเบิดไหมนะกูเนี่ย
พอครับอลิส
เชี่ย
คนนี้ตีครับ18,000แวนการ์ด
อืมให้15,000
เก็บ จิว ลง ลง เอาแวนการ์ดโจมตีครับ สกิลบาร์หนึ่ง
ลงกัน
เอามือหนึ่งใบยัดโซครับ คอการ์ดไม่เกินสอง คอจิวครับ สกิลจิวครับ เมื่อลงเก็บ คอลงแถวหลังด้วย แวนตี20,000 เอ้ย 15,000โอเคครับ
แวนปล่อยครับ มาปล่อยครับ
เกรดสองเกรดสองครับ
โอ้โหวอเตอร์ฟอลไหมนะ ไม่เป็นตก
คนนี้ครับ เมื่อบูทชาร์จหนึ่ง บวก 3,000 แถวหน้า
ตีเท่าไหร่นะครับ
เป็น20,000ครับ hit skill
ให้15,000ครับ
โอเคครับอลิสฝั่งนี้ครับ boost charge จะเป็น23,000ครับ hit skill
28ครับ
counter blast หนึ่งครับ มือเท่าไหร่ครับตอนนี้
มือสี่ใบครับ
ถอดเก็บตัวมัน โอ้น่าจะตัวนู้นตีก่อนแม่งเอ้ย เล่นผิดไปหน่อย คอปั๊บ โอ้ยตัวเก็บ
นี่ครับ10
12โอเคอลิสตีครับ25,000เหมือนกัน
25,000เอาปล่อยไม่เจอโอ้โหไม่นะ
มือเท่าไหร่ครับ
มือเหลือสี่ใบครับ
มือเหลือสี่ จบไม่ได้ก็แพ้ skill ครับบาส ถอดโซ
เจ็บ
เก็บ โหไม่น่ารีบคอจิว คอ ข้างยืนเท่าไหร่ครับ
23ทั้งคู่เลยครับ
เข้าอันนี้ตีแวนครับ21,000
เอาให้เอาปล่อยครับไม่เจอแซนรอ โอเคได้เวลาแล้วไลท์วอเตอร์ฟอลฟอสเวนเทครับรีไทายเจ้าบัญชีให้หน่อย แล้วก็อันนี้ขอกดเทคตัวนี้ก่อนนะอันนี้บอก5,000เทคตัวนี้ 43 WAN
เข้าครับ
โอเค เช็ค แต่ก็เช็คไม่เจอ อ่า
นี่ครับนะครับ
โอเค